อ่าครับไม่รู้ฮะ แรมหกนะครับ ก็ทำสองหน้าจอนะครับ smooth มากนะครับ ไม่มีการแบบ
อะไรครับเนี่ยเมื่อคืนฝันไม่ดี
refresh หน้าจอเลย
อ้าวฝันเรื่องอะไรล่ะครับน้าพงษ์ ฝันว่ายิง
สั่งเสียงก็รวดเร็วนะครับ การ์ตูน เปิดฟึบขึ้นเลยฮะ นะฮะ ใน ยู ไอ นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ Google Assistant ได้นะครับ สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับ นี่อยู่กับตัวของ ALTIS นะครับ ตัวนี้ สองพันสิบสี่ นะครับ ใส่ตัว WIIO นะครับ CarPad นะครับ ตัวนี้ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ CPU สามจุดหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับ รองรับ ซิม สี่จี ห้าจี นะครับ วิจอเป็น QLED นะครับ จะคมชัดมากนะครับ แล้วก็ สั่งให้ control อะไรนะครับ หนึ่งปุ่มนะครับ เป็น Google Assistant ได้นะผมนี่ผมกด โหมดนะครับ เป็น Google Assistant นะครับ เปิดเพลงยังโอมใน YouTube
ได้เลย
เปิดผมเป็นไมค์แยกด้วยนะครับ รับดีมากนะครับ นะฮะ จะเปิดได้เลยนะครับ นำทางไปบิ๊กซีนครสวรรค์
กำลังนำทางไปยังบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นครสวรรค์
ก็นำเลยนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนสวรรค์วิถีเข้าสู่ร่วมเพชรฮอสปิตอล
อ่าไม่จำเป็นจะต้องเปิด Google Map ก่อนนะครับ มากดรูปไมค์ไม่ต้องนะครับ สั่งแบบนี้ได้เลยนะครับ pop up ออกมาได้ด้วยนะครับ เป็น Android สิบ แท้เลยนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ ศูนย์แปดแปด นะครับ สองแปดหก สามหนึ่งแปดเก้า ครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปขอบคุณครับ